วันนี้คุณอยากจะเป็นนักขายเชิงที่ปรึกษารายได้หลักล้านครับ อย่างหนึ่งที่คุณต้องฝึกเลยนะ ก็คือคุณต้องฝึกการนำเสนอครับ คลิปนี้ผมจะบอกการนำเสนอแบบนักขายเชิงที่ปรึกษา 6 ขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างนะฮะซึ่งเป็นเทคนิคขั้น Advance เลยนะครับคือถ้าเกิดคุณอยากจะไปดูเทคนิค basic ทั่วไปพื้นฐานทั่วไปเกี่ยวกับการนำเสนอทั่วๆไปเนี่ยคลิปนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณมีพื้นฐานด้านการนำเสนอ คุณมีพื้นฐานด้านเซลล์อยู่แล้วเนี่ยแล้วคุณต้องการเทคนิคที่ advance มากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ต่อกันเลยครับ คลิปนี้ฮะชื่อว่า Insight Based Sales Pitch ก็คือการขายด้วยมุมมองเชิงลึกครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เหนือกว่า ซึ่งอันเนี้ยเป็นการขายการนำเสนอแบบนักขายเชิงที่ปรึกษาทั่วโลกเลยนะหรือในเมืองไทยหลายคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขารู้วิธีนี้เขารู้แนวทางนี้ครับ ว่าจะใช้ข้อมูล Insight อย่าง Insight แปลว่าข้อมูลเชิงลึกนะ Insight Based Sales Pitch Pitch ว่าการนำเสนอเขารู้ว่าจะเอาข้อมูลเชิงลึกเนี่ยมาใช้ในการนำเสนอยังไง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มากกว่านะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นเทคนิคที่เป็นความลับระดับโลกเลยนะครับ ซึ่งผมจะบอกคุณว่ามันจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ขั้นตอนนี้ นะที่นักขายเก่งๆระดับโลกเนี่ยนะครับนักขายเชิงที่ปรึกษาเนี่ยเขาใช้ 6 ขั้นตอนนี้ในการนำเสนอลูกค้าครับ ขั้นตอนแรกคือ warm up ครับ warm up นี่ไม่ใช่แค่ทักทายลูกค้านะครับถามว่าพี่สบายดีไหมครับอาทิตย์ที่แล้วไปเที่ยวที่ไหนมา อันนั้นมันก็เรียกว่า rapport การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้านะ แต่ในการนำเสนอแบบนักขายเชิงที่ปรึกษาเนี่ย เขาใช้คำว่า warm up warm up ก็คือการพูดถึงปัญหาที่บริษัทอื่นๆเจออยู่ แล้วก็ขอความคิดเห็นลูกค้าด้วย นะฮะ warm up เนี่ยเหมือนเป็นการเกริ่น พูดคุยก่อนที่จะเข้าเรื่องหลัก ก่อนที่จะเข้าเรื่องหลักคือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณนำเสนอแล้วเข้าเรื่องหลักเลยนะ อันนี้เป็นนักขายส่วนใหญ่จะทำแบบนี้ฮะ จากการที่ผมไปสอนไปเป็นพี่เลี้ยง coaching ให้กับหลายๆองค์กรเนี่ย พอนักขายเวลาไปเจอลูกค้านำเสนอเลยครับ ก็เปิดสไลด์หน้าแรกครับ คืออะไรครับ ส่วนใหญ่เป็น company profile ก็ไป บอก company profile เราว่าคือนู่นนู่นนี่เรามีประสบการณ์กี่ปีหรืออะไรเงี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่นักขายส่วนใหญ่ทำซึ่งเป็นสิ่งที่พลาด เพราะลูกค้าไม่สนใจหรอกครับเขาไม่สนใจฮะว่า company profile คุณคืออะไรจะอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เขาสนใจคืออะไรฮะคือตัวเขาเองฮะ เพราะฉะนั้นการ warm up ที่ดีนะมันไม่ใช่การเปิดสไลด์ company profile มันคือการบอกว่าสิ่งที่ลูกค้ารายอื่น โดยเฉพาะเป็นลูกค้ารายอื่นที่คล้ายๆกับเขาเนี่ย คือสมมติวันนี้คุณไปเสนอลูกค้าในวงการค้าปลีก วงการอีคอมเมิร์ซเนี่ย สิ่งที่ลูกค้าในวงการอื่น ในวงการค้าปลีกกับอีคอมเมิร์ซเจอเนี่ยคืออะไร คือถ้าเกิดคุณพูดถึงปัญหาบริษัทอื่นที่ใกล้เคียงกับเขาได้นะครับ มันก็จะดีนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยคุณยังมีการถามความเห็นเขาด้วยนะ ว่าจากเรื่องตรงนี้เขามีความเห็นยังไง ก็อาจจะมีมุมมองอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะอันนี้เป็นการพูด warm up แบบนักขายเชิงที่ปรึกษานะครับ ถัดไปคือ reframe ฮะ reframe แปลเป็นภาษาไทยก็คือการพลิกมุมมอง frame มันเหมือนกรอบ reframe คือการพลิกกรอบใหม่กับการให้ลูกค้าคิดในมุมมองใหม่ๆ คือเนี้ย คุณต้องมีข้อมูลละ คุณต้องมีมุมมองใหม่ๆ มีข้อมูลมี Data มา support อย่างที่บอกว่าการนำเสนอเนี่ยคือ Insight Based Sales Pitch คือคุณต้องมีข้อมูลเชิงลึกมานำเสนอให้ลูกค้า เห็นว่าปัญหาที่เขาไม่คาดคิดมันมีอะไร เอาข้อมูลใหม่ๆไปนำเสนอนะฮะให้เขาเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับปัญหานี้นะครับ อันถัดไปฮะ rationalization ครับแปลว่า rational แปลว่าเหตุผล การใช้ข้อมูลเชิงตัวเลขให้ลูกค้าเห็นถึงเหตุผล แล้วก็เห็นถึงความสำคัญของปัญหานี้หรือการเปลี่ยนแปลงนี้ครับ เพราะว่าลูกค้าหรือคนเราส่วนหนึ่งเนี่ยยังต้องการหาเหตุผลอยู่ ยังต้องการหาเหตุผลในการ support การตัดสินใจตรงนี้อยู่นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คุณก็ต้องใช้เหตุผล ซึ่งเหตุผลที่ดีก็คือเป็นเหตุผลพวกรายงานวิเคราะห์ ข้อมูล research ผลวิจัยต่างๆเนี่ยยิ่งถ้าเกิดออกมาเป็นตัวเลขว่ามันดีขึ้นยังไงลดลงได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันยิ่งดีนะเพราะฉะนั้นคุณต้องหาเหตุผลมานะครับ ขั้นตอนที่4ฮะ emotion ครับ emotion คือแปลว่าอารมณ์ คือคุณต้องสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์กับปัญหาของลูกค้านะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยตัดสินใจด้วยอารมณ์เสมอครับ ไม่ว่าเราจะซื้ออะไรซื้อด้วยตัวเอง ซื้อให้กับบริษัท เป็นการขาย B2B B2C ก็ตามเนี่ย คนเราตัดสินใจด้วยอารมณ์เสมอ แต่เราใช้แค่เหตุผลเป็นข้ออ้างในการตัดสินใจนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่แล้วเนี่ยมันถึงต้องมีเรื่องของเหตุผล เรื่องตัวเลขเรื่องผลวิจัยมา support ก่อน และหลังจากนั้นเนี่ยพอพูดถึงเรื่องอารมณ์ขึ้นมา คุณก็ใช้เรื่องอารมณ์โยงไปว่าปัญหาของลูกค้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีผลต่ออารมณ์ต่อการทำงานของเขายังไงนะพอคุณโยงตรงนี้พอลูกค้าเริ่มเห็นในแง่ที่ว่ามีความเชื่อมโยงไงเนี่ยเขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็ข้อที่ 5 new way ครับ ทางแก้ไขปัญหาในหนทางใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ให้คุณเสนอในภาพรวมก่อนนะอย่าเพิ่งเจาะจงเฉพาะบริษัทคุณ ให้คุณเสนอในภาพกว้างๆก่อนว่า the new way เนี่ยหรือทางใหม่ๆในการแก้ไขตรงนี้มันมีอะไรบ้าง แล้วก็ข้อที่6ฮะ unique solution นะฮะ unique แปลว่าพิเศษแปลว่าเฉพาะ solution แปลว่าทางแก้ปัญหา ทางแก้ปัญหาที่อยู่เฉพาะสินค้าของคุณเนี่ยสามารถตอบโจทย์อะไรได้ดีกว่าคู่แข่ง หรือความหมายหนึ่งก็คือจุดขายนั่นเอง จุดขายหรือจุดแข็งเนี่ยสินค้าคุณมีจุดขายหรือจุดแข็งอะไรที่มากกว่าคู่แข่ง อันเนี้ยคุณถึงไปพูดในข้อที่6นะครับที่ผ่านมาครับคนเรานักขายส่วนหนึ่งทำกลับกันฮะไปพูดถึงเกี่ยวกับตัวเองก่อนเนิ่นๆ ซึ่งความเป็นจริงอ่ะพูดเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยควรไว้ท้ายสุดเลยท้ายๆเลยเหมือนจะให้เราเห็น step ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดก่อนคืออะไรฮะคือตัวเองฮะสิ่งที่พูดก่อนคือตัวลูกค้าเองพูดกับลูกค้าพูดกับลูกค้าก่อนเลยว่าลูกค้าเขามีปัญหามีอะไรแล้วค่อยๆ ไปไล่ๆกับ solution ตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าพลาดแบบนี้อีกนะฮะครั้งหน้าเนี่ยให้พูดถึงเกี่ยวกับตัวลูกค้าก่อนเป็นหลักนะครับนะอันนี้คือ6 step นะการนำเสนอแบบนักขายเชิงที่ปรึกษารายได้หลักล้านนะครับเดี๋ยวลงรายละเอียดกันนะว่าแต่ละ step เนี่ยเรามีพูดถึงอะไรบ้างนะครับอันแรกคือการ warm up นะอย่างที่บอกว่ามันเป็นการที่พูดถึงปัญหาที่บริษัทอื่นๆเจออยู่ แล้วก็ถามความเห็นลูกค้า อย่างชุดในวงการค้าปลีกอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะบอกว่าตอนนี้ปัญหาด้านอีคอมเมิร์ซครับก็คือการส่งของที่ล่าช้า นะฮะแล้วก็พูดถึงในแง่ของการ ตอบในแง่ของ complain ลูกค้าเนี่ยที่ยังทำได้ไม่ไวพอ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไปค้นคว้ามาแล้วก็เจอมาในตลอด 6 เดือนที่ผ่านมา กับหลายๆบริษัท อันนี้ทางพี่ไม่แน่ใจว่าพี่มีความเห็นว่ายังไงครับ หรือพี่มีมุมมองอื่นที่อยากจะเพิ่มเติมจากตรงนี้ไหมครับ เนี่ยการที่คุณบอกอย่างเงี้ยเหมือนเป็นการ warm up ก่อนเข้าเรื่องเลยนะคุณเป็นการที่เรียกว่าเอาข้อมูลที่คุณศึกษามาเนี่ยมาโชว์ให้ลูกค้าดูด้วย แล้วเท่านั้นยังไม่พอฮะอันนี้มันเป็นแค่การสื่อสารทางเดียวนะ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถถามลูกค้าด้วยว่าลูกค้ามี feedback ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกำลังเชิญชวนลูกค้าให้เข้ามีส่วนร่วมในวงสนทนา ลูกค้าก็จะเริ่มมีส่วนร่วมในที่ประชุมมากขึ้น เขาก็จะบอกว่าอ๋อปัญหาพวกนี้แหละครับผมก็เจอเหมือนกันนะแต่มีอยู่ข้อนึงเนี่ย ซึ่งผมก็เจออ่ะ ไม่แน่ใจว่าบริษัทอื่นเจอหรือเปล่า พอลูกค้าก็ให้ feedback เนี่ยเราก็มีการแชร์ feedback อะไรกับลูกค้าได้นะเพราะฉะนั้นข้อแรกเป็นการ warm up นะฮะไม่ใช่เป็นแค่การถามทักทายว่าพี่สบายดีไหมครับนะฮะลูกพี่ปิดเทอมวันไหนครับไม่ถามแค่นี้นะฮะอันนี้มันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ทั่วไป แต่นักขายเชิงที่ปรึกษาเนี่ยเขาต้อง warm up ในเรื่องของธุรกิจด้วยนะเขาต้องแชร์ข้อมูลหรืออะไรตรงนี้มานะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ มันไม่มีอะไรฟรีในโลกของธุรกิจฮะ ผมไม่ได้หมายความว่าคุณต้องจ่ายเงินในการเป็นนักขายเชิงที่ปรึกษานะครับแต่ผมหมายความว่าคุณต้องลงทุนเรื่องเวลาลงทุนแรงด้วย ข้อมูลพวกนี้มันไม่ได้มาง่ายๆครับคุณต้องลงทุนไป search ลงทุนไปหาเอา ว่าธุรกิจของลูกค้าคุณเนี่ยมันมีปัญหามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทอื่นที่คล้ายๆกับลูกค้าของคุณเนี่ยเขาเจออะไรมาบ้าง คุณต้องใช้เวลาค้นคว้าพอสมควรเลยนะ ในการที่คุณจะได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วคุณก็เอาไปบอกลูกค้านะเพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยคุณก็ต้องมีการเตรียมตัวที่ดีนะมีการเตรียมตัวที่ดีก่อน แล้วพอคุณมีการ warm up เปิดที่ดีได้แล้วเนี่ย มันจะไปเข้า step ที่2 step ที่2ก็คือการ reframe ละ หลังจากที่คุณ warm up ลูกค้าเริ่มสนใจละคุณต้องชี้มุมมองใหม่ๆที่ลูกค้าไม่คาดคิด นะชวนให้ลูกค้าคิดฮะให้ลูกสายอยากฟังต่อ เป็นสิ่งที่ลูกค้าไม่รู้มาก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณก็ต้องทำการบ้านเหมือนกัน นะคุณก็ต้องทำการบ้านว่าโอเคหลังจากในแง่ภาพรวมเนี่ย มันมีปัญหาอยู่มันมีเทรนด์แนวโน้มอุตสาหกรรมที่ในอุตสาหกรรมพี่นะครับอุตสาหกรรมลูกค้านะครับเขาเจออันนี้อยู่ นะแล้วก็มาแชร์กับลูกค้านะหลังจากนั้นเนี่ยคุณต้องเสนอสิ่งใหม่ๆละอันเนี้ยมันเป็นการ reframe ในแง่ของทางแก้ปัญหาลูกค้า อย่างปกติเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าเขาอาจจะรับนัดคุณเพราะเขากำลังมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่แล้วเขาก็แชร์ว่าเขามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ซึ่งการที่คุณรับฟังปัญหาลูกค้าอย่างเดียวนะ มันไม่ได้เกิดอะไรหรอกครับมันเหมือนกับเป็นนักขายยุคเก่าอ่ะ ที่นักขายยุคเก่าอะฮะถูกสอนมาว่า เราต้องฟังปัญหาลูกค้าอย่างเดียวนะ เราต้องฟังว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วเราก็บอกแล้วเราก็เสนอในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ อันนี้คือเป็นนักขายยุคเก่า ซึ่งปัจจุบันนี้ใช้ไม่ได้ผลแล้ว นักขายยุคใหม่ นักขายเชิงที่ปรึกษาเนี่ยต้องมีการสอนลูกค้า ต้องมีการแนะนำข้อมูลให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณจะเป็นนักขายยุคเก่าอยู่เหมือนเดิม ก็จะมีลูกค้าส่วนหนึ่งเลยนะและอาจจะเป็นลูกค้าส่วนใหญ่ด้วย แล้วก็เป็นลูกค้าที่รวยแล้วก็มีเงินด้วยฮะ ที่เขายังไม่รู้เลยครับว่าตัวเขาเองเนี่ยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาต้องการอะไร หรือเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรแต่มันยังไม่ครบถ้วนยังไม่สมบูรณ์เนี่ย แต่คุณเป็นนักขายเชิงที่ปรึกษาฮะคุณสามารถบอกเขาได้ว่า ถึงเขายังไม่รู้ว่าต้องการอะไร เขายังไม่ชัดเจนว่าเขาต้องการอะไรไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมมีทางออกให้ ผมมีคำแนะนำให้นะพี่อยากฟังไหมครับ ซึ่งคำแนะนำนี้มันจะเป็นประโยชน์กับเขาได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยคุณต้องมีการทำการบ้าน ให้ลูกค้ารู้สึกว่าสงสัยอยากคิด รู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเป็นปัญหาของเขาอะแต่ว่าเขาไม่เคยนึกมาก่อนเขานึกไม่ถึงมาก่อนว่ามีปัญหาแบบเนี้ยแต่วันเนี้ยเขารอคนคนหนึ่งอะซึ่งคนนั้นคือคุณอะที่มาบอกเขาว่าเขาว่ามีปัญหาอะไรนะอันนี้มันเหมือนกับเป็นการ reframe ปัญหาลูกค้าเลยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะมันเป็นมุมมองที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนครับ หลังจากนั้นครับ พอลูกค้าเริ่มสนใจละ เขาก็อย่างแรกๆเลย คนเรามักจะถามหาเหตุผลก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้คุณก็ต้องเตรียมตัวว่าสิ่งที่คุณบอกลูกค้าว่าเป็นสิ่งใหม่ๆจากข้อที่ 2 ข้อที่แล้วเนี่ย มันมีเหตุผลอะไรมารองรับบ้าง rationalization การใช้เหตุผลการใช้ตัวเลขนะครับเป็นเหตุผล support ว่าทำไมลูกค้าคุณถึงควรให้ความสำคัญกับปัญหานี้ เน้นให้ลูกค้าเห็นถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงอันนี้ฮะ นำเสนอ ROI ฮะ ROI คือ Return of Investment การคืนทุนสำหรับการแก้ปัญหานี้ ว่าถ้าเกิดวันนี้ยกตัวอย่างว่าลูกค้าลงทุน 100,000 บาทในการแก้ปัญหานี้ จะใช้เวลานานกี่เดือน ในการที่ลูกค้าจะคืนทุนต่อการลงทุน 100,000 บาทนี้ ซึ่งถ้าเกิดคุณมีเป็นตัวเลข support ได้เห็นชัดเจนเนี่ย ลูกค้าก็จะรู้สึกไปตามได้ง่ายขึ้น ก็จะรู้สึก convince ได้มากขึ้น ก็จะรู้สึกเชื่อถือได้มากขึ้นฮะ เพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยนะคุณต้องทำการบ้านมาก่อน ที่ถ้าเกิดคุณรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับลูกค้ามาก่อนเรื่องต้นทุนการผลิต เรื่องอะไรที่คุณจะสามารถเอามาคำนวณในแง่ของ ROI ได้ยิ่งดี ให้คุณทำการบ้านมาก่อนเลย แล้วถึงเวลาพอคุณไปเจอลูกค้าเนี่ยนะคุณจะสามารถให้ลูกค้าเห็นได้ว่าลงทุนตรงนี้จะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ 3 นี้นะ คุณจะต้องเน้นในเรื่องของตัวเลข เน้นในแง่ของข้อมูลเชิงเหตุผลก่อนนะครับ และจากนั้นขั้นตอนที่ 4 ครับ คุณค่อยเชื่อมโยงด้านอารมณ์นะด้าน emotion นะครับ เนื่องจากคนเราตัดสินใจด้วยอารมณ์เสมอ แต่มักใช้เหตุผลในการอ้างครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้หลังจากที่คุณให้เหตุผลลูกค้าไปแล้วครับ นะถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องให้ลูกค้าโยงอารมณ์ โยงการตัดสินใจของเขาเนี่ยนะครับให้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ โดยการโยงปัญหาเข้ากับการใช้ชีวิตประจำวันของลูกค้าเลยฮะใช้ชีวิตด้านการงานของลูกค้าเลยว่า ถ้าเกิดปัญหานี้มันเกิดขึ้นแล้วเขาไม่แก้ไขเนี่ย มันจะทำให้เขาเสียเวลาแค่ไหนนะ มันจะทำให้เขาอารมณ์เสียในการทำงานแค่ไหน เนี่ยอันเนี้ยเรื่องข้อที่แล้วเราพูดถึงเรื่องเหตุผลเรื่องตัวเลขนะไม่ต้องพูดถึงแล้วนะในข้อนี้พูดถึงเรื่องอารมณ์แทน ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาต้องอารมณ์เสียแค่ไหนเขาต้องหงุดหงิดแค่ไหนเขาต้องเสียเวลาแค่ไหนนะครับอันเนี้ยทำให้เป็นการเชื่อมโยงทางอารมณ์ของลูกค้าทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะ action อยากจะทำอะไรอยากจะทำอะไรมากขึ้นนะ ซึ่งในแง่ของการเชื่อมโยงอารมณ์ของลูกค้าตรงเนี้ย ถ้าเกิดคุณมีทักษะในการเล่า storytelling ได้ก็จะดีนะอันนี้ผมเคยสอนในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะฮะวิธีการเล่า storytelling เนี่ย นะฮะที่ผมจะไม่พูดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะเพราะว่าคลิปนี้จะกระชับแต่ไม่ได้ยาวมาก คุณสามารถใช้ทักษะการเล่าเรื่อง storytelling แล้วก็ใส่อารมณ์ด้วยโทนเสียงสีหน้าท่าทางแววตาเนี่ยลูกค้าจะรู้สึกอินมากขึ้นนะกับการโยงปัญหาเข้ากับอารมณ์ที่ลูกค้าเจอในชีวิตประจำวันของเขาอยู่นะครับ หลังจากนั้นข้อที่ 5 The New Way ครับก็คือพอโยงปัญหาเข้ากับอารมณ์แล้วเนี่ย คุณก็จะต้องเสนอแนวทางแก้ปัญหาละนะแนวทางใหม่ด้วยนะ The New Way คือแนวทางใหม่มันไม่ใช่แนวทางเดิมเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นแนวทางเดิมๆมันเป็น requirement มันเป็นความต้องการที่ลูกค้ารู้อยู่แล้วว่าต้องการอะไรแล้วเขาก็ไปบอกคนนู้นคนนี้ให้เสนอครับมันก็เป็นแค่แนวทางเดิมฮะ สุดท้ายทุกคนก็เสนออะไรที่ไม่ต่างกันครับมันก็จะเป็นเรื่องสงครามราคามันก็ต้องมาตัดราคาอีก แล้วถ้าเกิดคุณไม่สามารถลดต้นทุนที่เข้าคู่แข่งเนี่ย คุณก็แพ้ในโปรเจกต์ แต่ถ้าเกิดเนี้ยคุณมี new way คุณมีหนทางใหม่ๆในการแก้ปัญหาซึ่งเขาไม่เคยรู้มาก่อนในขั้นตอนแรกๆที่เคยคุยแล้วคุณสามารถบอกเขาได้ว่าแนวทางแก้ปัญหาเนี่ยที่มันครอบคลุมตรงนี้คืออะไร ข้อนี้ยังไม่ใช่แนวทางแก้ปัญหาของตัวคุณเองนะไม่ใช่แค่สินค้าคุณอย่างเดียวแต่ว่าเป็นแนวทางแก้ปัญหา The New Way ที่เป็นโดยภาพรวมก่อน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้พอคุณเสนอไปเนี่ยลูกค้าจะเชื่อถือคุณมากขึ้นเขาจะรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นทางแก้ใหม่ๆที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน หลังจากนั้นครับข้อที่ 6 ข้อสุดท้าย your unique solution unique แปลว่าพิเศษ solution แปลว่าทางแก้ไขนะครับข้อที่ 6 เนี้ยถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะนำเสนอว่าสินค้าและบริการของคุณเนี่ยมันมีจุดแข็งมันมีจุดแตกต่างยังไงกับรายอื่นนะครับนะซึ่งคุณจะบอกว่าแนวทางแก้ปัญหาของคุณเนี่ยมันจะต่างกับรายอื่นยังไงมันจะแก้ปัญหาได้ต่างกันยังไงคุณต้องอธิบายข้อแตกต่างตรงนี้ให้ชัดเจนเลยนะครับซึ่งตรงนี้คุณก็ต้องไปทำการบ้านละนะคุณก็ต้องโยงทั้งหมดตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ6อะฮะพอถึงข้อ 6 เนี่ย <coughs> ต้องโยงได้ว่า บริษัทคุณสินค้าคุณมีจุดแข็งอะไรนะ อาจจะมีคุณภาพที่ดีที่สุดในท้องตลาด มีลูกค้าที่ดีที่สุดในท้องตลาดหรือมีเรียกว่า <coughs> ราคาเหมาะสมมี Return on Investment ที่ดีที่สุดในท้องตลาดก็ได้เหมือนกันนะคุณก็ต้องชี้ให้ลูกค้าเห็นตรงนี้แล้วก็บอกให้ลูกค้าชัดเจนนะครับนะอันนี้คือ 6 ข้อ 6 step ของการนำเสนอแบบ Insight Based Sales Pitch นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการนำเสนอกันตัวอย่างอันนี้มันสำหรับขายบริการซอฟต์แวร์วิเคราะห์ธุรกิจ Business Intelligence Software นะฮะซึ่งเป็นการขายองค์กร คุณสามารถฟังเป็นตัวอย่างได้เอาไป apply ให้กับธุรกิจของคุณได้นะครับนะซึ่ง step แรก warm up ฮะเขา warm up อย่างนี้เขาบอกว่าจากการที่เขาทำงานในบริษัทอื่นๆในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาพบว่า 70% เนี่ยพบว่า การรวมข้อมูลระหว่างแผนกเนี่ยจะทำให้การตัดสินใจล่าช้านะฮะคือเนี้ยเขามีการวิเคราะห์มาแล้วนะ สังเกตว่า warm up เนี่ยเขายังไม่ได้เข้า present นำเสนอเลยนะว่า product เขาทำงานยังไงหรืออะไรได้ เขาแค่เอาข้อมูลมา warm up มาอุ่นเครื่องก่อน มาเกริ่นๆกับลูกค้าก่อนนะว่าจากการที่ผมเนี่ยทำงานกับบริษัทในอุตสาหกรรมเดียวกับคุณสมมติวงการค้าปลีกเนี่ยจากการที่ผมทำงานในวงการค้าปลีก บริษัทค้าปลีกมาเป็นระยะเวลา 6 เดือนถึง 1 ปีครับเราพบว่า 70%เนี่ยพวกเขามีปัญหาในการรวบข้อมูลจากหลายแผนก รวบรวมข้อมูลจากหลายแผนกทำได้ช้า พอรวบรวมข้อมูลทำได้ช้าเนี่ยทำให้ report ออกได้ช้าฮะแทนที่ report จะออกได้ทุกวัน report ออกได้แค่อาทิตย์ละครั้งเองทำให้การตัดสินใจมันล่าช้าเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่บริษัทค้าปลีกส่วนใหญ่นะเจอกันในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ไม่แน่ใจว่าทางพี่เองเนี่ยพี่เจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่าครับเนี่ยอันนี้เป็นการเชิญชวนให้ลูกค้า feedback หรืออะไรตรงนี้ด้วยนะฮะหรือพี่คิดว่ามีประเด็นอื่นอะไรที่สำคัญกว่านี้ไหมครับนะอันนี้เป็นการ warm up ก่อนนะครับหลังจากนั้น reframe ครับนะครับ reframe เป็นการเปลี่ยนมุมมองใหม่ลูกค้านะครับนะ คือเป็นการ reframe ว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนาะคิดว่าระบบการออก report แบบเดิมๆมันก็เพียงพอแล้วล่ะอาทิตย์ละครั้งก็เพียงพอแล้วแต่ความเป็นจริงเนี่ยมันแค่พื้นฐานฮะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเปลี่ยนใช้ระบบซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลสมัยใหม่เนี่ยเราสามารถทำได้มากขึ้น แล้วก็สามารถออก report ได้ถี่มากขึ้น จาก อาทิตย์ละครั้งอาจจะเป็นทุกวันเลยก็ได้ อาจจะเป็นวันละ2ครั้งเลยก็ได้นะ อันเนี้ยคือ frame เดิมของลูกค้าเนี่ยคือลูกค้าคิดว่าการออก report การออกรายงานเนี่ยมันทำได้แค่อาทิตย์หนึ่งก็เก่งแล้วแหละมันไม่ได้ทำมากกว่านี้ละเพราะมันวุ่นวายซับซ้อนเขาก็เลยพอใจอยู่แค่นั้น แต่วันนี้คุณมีข้อมูลมานำเสนอว่าด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันนะฮะมันสามารถทำได้ในระยะเวลาทุกวันแล้วนะไม่ต้องรอจนถึงอาทิตย์ก็ออก report เห็นภาพรวมได้จากหลายแผนกเลย เป็นการ reframe ให้ลูกค้าเห็นกรอบใหม่ๆ เห็นความคิดใหม่ๆนะครับ หลังจากนั้น rationalization ครับก็คือเป็นการใช้ข้อมูลเรื่องตัวเลขคือเหตุผลมาสนับสนุนฮะ จากรายงานนะครับเราพบว่าบริษัทที่ใช้เครื่องมือวิเคราะห์เนี่ยลดการสูญเสียจากสินค้าคงคลังที่ 15%เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตถึง 15% นะครับในปีแรกนะฮะซึ่งก็ถามลูกค้าแล้วคุณคิดว่าถ้าเกิดบริษัทคุณได้ผลลัพธ์แบบนี้จะได้ผลกำไรเท่าไหร่ครับก็ถามให้เขาลองคิดดู จากการที่เราวิเคราะห์มาแล้วนะครับจากที่บริษัทส่วนใหญ่ทำแบบนี้ครับได้กำไรเพิ่มขึ้นถึง 40% ครับในช่วง 6 เดือนแรกนะเพราะว่าใช้ซอฟต์แวร์วิเคราะห์ของเรานะอันนี้เป็นตัวแรกเลยนะซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เก็บลอยๆนะถ้าเกิดคุณมีรายงานวิเคราะห์สนับสนุน support มันจะยิ่งดีนะเพราะฉะนั้นอันนี้คุณถ้าพยายามหาแหล่งที่มาข้อมูลด้วย หลังจากนั้น emotion ครับคือการโยงเข้ากับอารมณ์ของเขาในการที่เขาทำงานในแต่ละวันครับ คือคุณสามารถพูดได้ครับว่าผมเข้าใจนะครับว่าการประชุมบ่อยๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรายอาทิตย์หรืออะไรก็ตามเนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่าต้องเสียเวลากับข้อมูลที่ไม่อัปเดตคุณก็ต้องเสียเวลามาแก้ไขตรงนี้ทำให้คุณต้องอารมณ์เสียในการที่จะจัดการข้อมูลจำนวนมากกระจัดกระจายแล้วคุณต้องเตรียมข้อมูลเยอะในการที่จะวิเคราะห์ก่อนที่จะประชุมกับหัวหน้าคุณกับจากทีมงานของคุณนะครับคุณลองคิดดูสิครับว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคุณจะประหยัดเวลาได้ดีแค่ไหนครับถ้าเกิดคุณมีระบบซอฟต์แวร์วิเคราะห์ที่ดี นะคุณลดเวลาในการเตรียมข้อมูลคุณ มีเวลามีข้อมูลวิเคราะห์ได้ถี่มากขึ้นเยอะมากขึ้น คุณเตรียมประชุมได้ดีขึ้น คุณสามารถนำเสนอในที่ประชุมด้วยความมั่นใจขึ้นต่อหัวหน้าและทีมงานของคุณ คุณคิดว่ามันดีไหมครับ คุณคิดว่าคุณจะมีความมั่นใจขึ้นไหมครับอารมณ์ก็น่าจะดีแค่ไหนครับ กลับบ้านไปก็ตรงเวลาด้วยนะอันนี้เป็นการบอกลูกค้าให้เขาเห็นว่าเออเนี่ยมันไอ้ปัญหาตรงนี้ถ้าเกิดเชื่อมโยงกับการทำงานปัจจุบันของเขาอะฮะมันจะเชื่อมโยงเขาได้ยังไง หลังจากนั้น The New Way ครับก็คือบอก solution ใหม่ๆนะบอกทางแก้ปัญหาใหม่ๆครับบอกว่าซอฟต์แวร์นะครับผมในแง่ของการวิเคราะห์ข้อมูลครับสามารถรวมข้อมูลจากทุกแผนกในแพลตฟอร์มเดียวกัน พร้อมกับวิเคราะห์ได้เลยทำให้เห็นแนวโน้มการตัดสินใจได้อย่างมั่นใจนะฮะจากการที่ว่าจาก 1 อาทิตย์ออกครั้งหนึ่งสามารถออกให้ทุกวันถึงตอนเย็นเลยนะฮะทางคุณลูกค้าสามารถเอาข้อมูลนี้ส่งให้ผู้บริหาร ผู้บริหารสามารถตัดสินใจเอาไปวิเคราะห์ได้ช่วงเย็นหรือช่วงพรุ่งนี้เช้าได้เลย มันก็จะทันมากขึ้น แล้วก็พอรวมข้อมูลจากหลายแผนกดีขึ้นนะฮะทั้งพี่ก็เหนื่อยน้อยลงในการทำงาน อันนี้เป็นแนวทางใหม่ครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่ง 5 ปีที่แล้วทำไม่ได้อย่างนี้ครับ แต่ณวันนี้เทคโนโลยีตรงนี้สามารถทำได้แล้วนะครับ และถัดไปครับ Your Unique Solution ครับ สิ่งที่ทำให้ซอฟต์แวร์เราแตกต่างจากคู่แข่งนะครับ ก็คือความยืดหยุ่นระบบ ที่พี่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนระบบใหม่เลยนะครับ ใช้ระบบเดิมก็ได้นะเราสามารถใช้ระบบเดิมมาใช้ระบบใหม่ๆ ตรงนี้ได้เลยมาทำงานกับ process ปัจจุบัน ที่ไม่ต้องเปลี่ยนขั้นตอนไม่ต้องมารื้อระบบอะไรใหม่ทำงานพร้อมกันได้เลย แล้วก็ยังสามารถรองรับการเติบโตในอนาคตด้วยนะซึ่งอันนี้ก็คือจุดแข็งของคุณ ถ้าเกิดจุดแข็งของคุณก็คือ คุณสามารถ implement ติดตั้งระบบนี้ได้เร็วกว่าคู่แข่งคุณก็บอกได้ว่าคู่แข่งนะครับต้องติดตั้ง 2 เดือนนะฮะแต่ของเราติดตั้งแค่ 1 เดือน เพราะเทคโนโลยีปัจจุบันล่าสุดนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถบอกจุดแข็งเราได้เลยนะครับ นะมาทบทวนอีกทีนะครับ 6 ขั้นตอนการนำเสนอแบบนักขายเชิงที่ปรึกษารายได้หลักล้านครับ ขั้นตอนแรกคือการ warm up การพูดถึงปัญหาที่บริษัทอื่น โดยเฉพาะในธุรกิจลูกค้ากำลังเผชิญ แล้วก็ขอความเห็นลูกค้า อันที่2 reframe ก็คือลูกค้าเนี่ยมักจะมีมุมมองเดิมๆ เพราะเขาไม่รู้ความรู้ใหม่ๆ หน้าที่เราคือบอกความรู้ใหม่ๆให้กับลูกค้านะครับชี้มุมมองใหม่ๆในตลาดเทรนด์ต่างๆ ในอนาคตเทรนด์ในตลาดต่างประเทศประเทศพัฒนาแล้วเอามาบอกลูกค้าครับให้เขาเห็นมุมมองใหม่ๆ อาจจะเป็นปัญหาที่เขามองข้ามอยู่ อันที่ 3 คือ rationalization ฮะการใช้เหตุผลเชิงตัวเลขนะฮะเป็นการ support ทางเหตุผลให้ลูกค้าเห็นถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนี้ และอันที่ 4 คือ emotion ฮะสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ฮะกับปัญหาที่ลูกค้ารู้สึกอยู่ ให้ลูกค้ารู้สึกว่าปัญหาเนี้นะครับมันทำให้เขารู้สึกทำงานได้วุ่นวายทำงานยากทำให้เขาอารมณ์เสียหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วข้อที่5ครับก็คือ the new way ฮะเสนอในทางแก้ปัญหาในภาพรวมนะว่าวันนี้นะครับทุกวันนี้เรามีในโลกเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆ มีสินค้าใหม่ๆแล้วนะที่จะสามารถตอบโจทย์แล้วก็ทำให้ทางลูกค้าเนี่ยทำงานได้ดีกว่าเดิม แล้วก็ข้อที่6ฮะ your unique solution ให้แสดงว่าบริษัทเนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้ดีกว่าคู่แข่ง บริษัทคุณมีจุดแข็งยังไง ที่สามารถช่วยลูกค้าได้ดีกว่าคู่แข่ง เอามาไว้ข้อที่ 6 ซึ่งเป็น step สุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นการไล่เรียงแล้วนะว่านักขายเชิงที่ปรึกษาที่เป็นคนร่ำรวยระดับโลกคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีวิธีการเรียงลำดับการนำเสนอกันยังไงนะครับนี่ถ้าเกิดคุณรู้ตรงนี้แล้วครับ คุณสามารถส่งการบ้านให้ผมได้นะครับนะคุณสามารถลองส่งตัวอย่าง Presentation ของคุณ หรือลองส่งสคริปต์ทั้ง 6 ขั้นตอนมาก็ได้ มาที่ Line @mastertony นะครับแล้วก็บอกมาด้วยนะครับว่าธุรกิจหรือบริการคุณเป็นอะไร แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะ ส่งคอมเมนต์กลับไปนะคุณสามารถเอาไปวิเคราะห์แล้วก็เอาไปทำได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณบอกผมมาหน่อยนะครับว่าในคลิปนี้นะครับคุณฟังมาถึงตอนนี้ฮะคุณได้ Key Take Away ได้อะไรบ้าง คุณได้ประโยชน์อะไรบ้างจากคลิปนี้ครับคุณคอมเมนต์บอกผมหน่อยละครับไม่ว่าคุณจะดูผ่านช่องทางไหนนะครับ แล้วคุณสามารถติดตามช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายได้ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Line @mastertony ครับทุกๆวันเราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณครับ ซึ่งจะมีทั้งคลิปสั้นแล้วก็คลิปยาวแบบนี้ที่ลงรายละเอียดในเชิงลึกเลยนะครับ คุณสามารถคอมเมนต์มาได้ว่าคุณต้องการให้ผมสอนคลิปแบบไหน ความรู้เชิงลึกแบบไหนครับ สามารถคอมเมนต์แล้วก็แนะนำมาได้เช่นกันครับ แล้วเดี๋ยวพบกันในโอกาสหน้านะครับ กับคลิปความรู้การขายดีๆ แบบนี้เชิงลึกแล้วก็ Advance ครับ สวัสดีครับ